เอาละครับวิทยาครับวันนี้ เราจะไม่ยอมตกรถไฟเด็ดขาดเลยก็มีเรื่องของ
อ่า
สวิงกิ้งเลยแล้วพูดตรงเข้าประเด็นแล้วกันเนาะคือมีการสวิงกิ้งเนี่ยที่เกี่ยวกับข้าราชการเกี่ยวกับมาฟ้องร้องขอภรรยาคืนอะไรอย่างเงี้ยครับอยากจะมาถกกับวิทยาแล้วกันเนาะว่าขอความรู้ในด้าน
อ่าใช่
นักเพศศาสตร์แล้วกันว่าสวิงกิ้งเนี่ยคืออะไรครับ
สวิงกิ้งก็คือ
อืม
การที่ว่า <coughs> มี คู่ที่เขาตกลงกันเป็นแฟนกันหรือเป็นสามีภรรยากันเนาะ
อืม
อยู่คู่หนึ่งเขาก็คบกันมานานแล้วล่ะเราก็รู้สึกว่าเอออยากจะได้เพศรสใหม่ๆรสนิยมทางเพศแบบใหม่ๆก็เลยไปติดต่ออีกคู่หนึ่งมาแล้วก็มีการแลกคู่กันอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
โดยที่ก่อนที่เขาจะไปแลกคู่กันน่ะเขาก็มีข้อตกลงกันว่าอันที่หนึ่งเนาะ
อืม
คือต่างฝ่ายต่างไปขอความยินยอมของคู่ตัวเองอะว่าเอ้ยอยากจะทำ
อืม
กิจกรรมทางเพศที่มีเพศรสแบบนี้นะ
ครับ
อ่า
เหมือนเคสเนี้ยสามีเป็นคนชักชวนภรรยาเข้าไป
อืม
ร่วมมีเพศสัมพันธ์แบบเนี้ยกิจกรรมแบบนี้ครับ
กิจกรรมใช่มีเพศสัมพันธ์ แบบรวบแลกคู่กันว่างั้นเถอะเออเอออ่ะใช้คำว่ารักแลกคู่ละกัน
อืม อืม
ได้มีการมีเพศสัมพันธ์แบบแลกคู่เนาะเขาก็ต้องมีการขอความยินยอมกันอ่ะสิ่งต่อมาก็คือต้องคุยตกลงกันนะว่าเอ้ยจะไม่มีการไปติดต่อสานสัมพันธ์กันนะเพราะว่าพอไปติดต่อสานสัมพันธ์แล้วต่อไปมันอาจจะเกิดเป็นความรักความชอบพอรักใคร่กันไปเป็นได้เนาะ
อืม อืม ใช่ใช่เขามีข้อตกลงกันเลยว่าไม่มีการนอกรอบกันนะไม่มีการแบบไปสองต่อสองกันนะก็คือเจอกันพร้อมกันสี่คนแล้วหลังจากนั้นก็แยกย้ายอย่างเงี้ยครับเออ
อ่า จ้ะ ใช่ พอหลังจากกิจกรรมก็แยกย้ายไม่ให้มีการติดต่อกัน
อืม
สานสัมพันธ์กันต่อไม่ให้มีการนอกรอบเนาะอืม
ครับ
แต่เนื่องด้วยว่าเนี่ยเวลาเขาตกลงเขาคุยกันแล้วล่ะเออ อ๋อขอเพิ่มอีกหน่อยหนึ่งครับสิ่งที่ต้องคำนึงอีกต่อไปเนาะทางด้านนะทางการแพทย์ก็คือว่าอ๋อพอมี สัมพันธ์แบบหลายคู่นอนครับอ่ะมันก็จะตามมาเรื่องด้วย
อืม
การมี โอกาสตั้งครรภ์นะ
อืม
แล้วก็มีโอกาสมีโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะ
ใช่มาด้วยกันแน่นอน
ใช่เพราะฉะนั้นก็ต้องเตรียมการป้องกันในส่วนนี้ด้วย
อืม
การใช้ถุงยางอนามัยก็เป็นการช่วย ป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้ดีวิธีหนึ่งแต่อาจจะคุมกำเนิดได้ไม่ดีนัก
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดว่าโดยทั่วไปที่คนทั่วไปใช้อะครับมันจะทำให้มีโอกาส failure rate โอกาสที่จะตั้งครรภ์ได้ประมาณ 12%เลย ในขณะที่ถ้าใช้แบบถูกต้องนะคะจะป้องกันการตั้งครรภ์ได้ประมาณเนี่ยมีโอกาสตั้งครรภ์แค่
อืม
2%เพราะฉะนั้นมันสูงขึ้นจาก 2%เป็น 12%เพราะฉะนั้นการใช้ถุงยางอนามัยในการคุมกำเนิดอย่างเดียวเลยไม่ดี
อืม ครับ
เราก็เลยต้องแนะนำว่าโอ้ถ้าจะไปมีกิจกรรมประมาณนี้นะขอให้คุมกำเนิดอย่างมีประสิทธิภาพดีวิธีอื่นร่วมเข้าไปด้วยครับ
อืม
เช่นกินยาคุมกำเนิดแบบวันละเม็ดนะครับ
ครับ
หรือฉีดยาคุมกำเนิดก็ได้ เป็นต้นนะมันก็จะ
ครับ
เหมาะสมมีโอกาสเกิดผลเสียน้อยกว่ากันในทางด้านการแพทย์เนาะทางด้านการแพทย์มันก็จะจบแค่นี้แหละว่าโอเคไม่ติดต่อทางเพศไม่มีโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ไม่ตั้งครรภ์ก็แล้วกันไป
อืม ครับ อืม อืม ครับ
แต่ที่เหลือที่ตามมาดังว่าเนาะก็เหมือนกรณีที่เขาเล่าให้ฟังว่าอ้าวมีการ
อืม
ไป ถูกใจชอบพอนะแล้วก็เหมือนมีการสานสัมพันธ์ต่อกันมานะครับ
อืมอืม
มันก็เลยทำให้มีผลมีประเด็นตามมาดังที่เป็นข่าวครับ
ครับ อืม
ก็กลายเป็นว่าเขาก็พยายามตกลง เรื่องพวกนี้ก่อนแล้วล่ะแต่เนื่องด้วยว่า
อืม มันยังไง
เป็น มันเป็นคนเนาะมันก็เลยมีผลต่อเรื่องทางด้านจิตใจไปด้วย
อืม ความคิดของเราอะนะวิทยาคิดว่าจริงๆแล้ว ถ้าเราคิดว่าคู่เราอะเนาะจะเข้าสู่กิจกรรมสังเวียนเนี้ยอย่างแรกเลยคือเราต้องยอมรับก่อนว่า เราอาจจะมีปัญหาด้านนี้นะเรื่องนี้เลยอะเรื่องแบบ การปันใจการเลิกราการ คู่ที่จะไม่เหมือนเดิมคือถ้าสมมติคิดจะลงมาเล่นในเกมเนี้ยต้องยอมรับเลยว่าจะมีปัญหานี้เกิดขึ้นอันนี้ไม่รวมปัญหาเรื่องโรคติดต่อเรื่อง ตั้งครรภ์อย่างที่วิทยาบอกเนาะในด้านสังคมต้องมีด้านนี้ด้วยต้องยอมรับว่ามันมีโอกาสเสี่ยงสูงๆมากๆเลย
อ่า
เออ
เวลาเนี่ยคนที่มีคู่กันแล้วอยู่ดีก็มีอีกคนหนึ่งฟึบเข้ามานะครับพวกเนี้ย
อืม
มันก็จะเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่า NRE เนาะ
อืม
New Relationship Energy หมายถึงว่าพอมีคนใหม่เข้ามาหรือได้ลองของใหม่ปั๊บปรากฏว่าเราก็จะเหมือนเห่อของใหม่อ่ะเออ
อืม อืม
ซึ่งไอกระบวนการเนี้ยมันอธิบายได้ทางวิทยาศาสตร์นะครับ
อ๋อเหรอครับอืม
อ่าใช่ใช่มันก็จะมีการว่าพอมีสัมพันธ์การมีคู่กันมันก็จะเกิด การหลั่งฮอร์โมนขึ้นมาตอนที่กำลังมีกิจกรรมทางเพศใช่
เออ อธิบายได้ทางวิทยาศาสตร์ด้วยเหรอครับ
ใช่ใช่พวกนี้ก็มีการหลั่งสารโดพามีนขึ้นมา
อืม อ่า
เป็นสารเขาเรียกแปลเป็นไทยว่าเหมือนเป็นสารรางวัลแล้วกัน
ครับ
พอ ยิ่งอ่ะรู้สึกว่ายิ่งได้ยิ่งถูกใจยิ่งอยากทำไปอีกพวกเนี้ย
อื
พวกเนี้ยมันจะสูงขึ้น
ม
เขาก็เลยเหมือนติดใจอ่ะก็เลยแบบอยากจะทำอีกอยากจะได้อีก
อืม อื
อ่ะเพราะเกิดความชื่นบานใจในสมองอันนี้มันเป็นสารที่ออกฤทธิ์ในสมองนะ
ม กับคนใหม่นะ
ใช่กับคนใหม่เป็นธรรมดาอยู่แล้วที่แบบว่าถ้ามีของใหม่เทียบกับของเก่า
เออ อื
<laughs> เหมือนเราได้ของขวัญอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
ม อืมเพราะฉะนั้น
เออรองเท้าคู่ใหม่ก็ตาม
เออ
คุณจะรู้สึก
เราก็ไม่อยากใช้คู่เก่าเนาะอยากอวดคู่ใหม่อะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ เออใช่ผลแบบเนี้ยมันมีทาง
โอ้ มันมีโอกาสเกิดได้ชัวร์ๆใช่ไหม
ใช่มีโอกาสเกิดขึ้นได้ซึ่งระยะเวลาในการเกิดเนี่ยโดยทั่วไปถ้าเป็นแบบหญิงชายนะครับก็จะมีระยะเวลาอยู่ที่6เดือนถึง2ปี
อืม อ๋อแต่ว่าช่วงโปรโมชั่นใช่ไหมอืม
ใช่เออหรือคนทั่วไปรู้จักกันใน ชื่อที่เรียกว่าช่วงโปรโมชั่นแต่ถ้า
อืม
ในแง่ของนักเพศวิทยาเขาจะเรียกเป็น NRE
อ่ะงั้นเดี๋ยวถามวิทยาอีกเรื่องหนึ่งเรื่องแล้วในกิจกรรมที่เขาไปสวิงกิ้งกันเนี่ยถือว่าเป็นความผิดปกติทางจิตไหมเป็นความผิดปกติทางเพศไหมครับ ในทางเพศวิทยา
อ๋ออ่ะถ้า เขาก็มีกิจกรรมสนุกนะและสองก็คือไม่มีความทุกข์ใจต่อหลังจากนั้น
อืม อืม
เขาก็ยังสามารถเนี่ย ใช้ชีวิตดำเนินชีวิตได้อย่างเป็นปกติสุขนะครับ
อ่า ประคองคู่ไปได้อย่างปกติ
ไม่ไอเรื่องประคองคู่ไม่เกี่ยวเอาไปว่าใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างปกติอะครับคือเขาก็กินอยู่หลับนอนได้รู้สึกไม่ทุกข์ใจกับเรื่องนี้เออไอพวกแบบเนี้ยก็ไม่ได้ถือว่าเป็นโรคเขาถือว่าใช่เขาถือว่าเป็นใช่เขาถือว่าเป็นเพศรสชนิดหนึ่ง
อ๋อไม่เกี่ยว อืมอืม อืม อืม อ้าวเหรอ ก็คือปกติ อ๋อเป็นความพึงพอใจ
อ่า เป็นรสนิยมทางเพศชนิดหนึ่ง
อ๋อ
เพศรสเนาะทางศัพท์เพศวิทยาเขาเรียกเป็น
ครับ
sexual orientation นะครับ
อืม
ก็คือเป็นเพศรสชนิดหนึ่งเหมือนถ้าเป็นเพศรสที่คนส่วนใหญ่เขาใช้กัน
อืมอืม
เราก็จะมีนิยามว่าเราอาจจะเรียกเป็นชื่อเล่นว่าเป็น vanilla sex ก็คือมี
อืม
สามีคนหนึ่งภรรยาคนหนึ่งหรือมีคู่แค่คนเดียวแล้วก็ อยู่กันใช้ชีวิตกันอันนี้ก็เป็น vanilla sex
อืมจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ใช่ใช่แต่เพศรสที่ อ่า ที่ไม่ใช่คนส่วนใหญ่อะครับมันก็อาจจะมีได้หลากหลายแบบนะเช่น
อืม
swingking นี่ก็เป็นรูปแบบหนึ่งหรือบางคนอาจจะเป็นเพศรสแบบชอบแบบ
อืม
outdoor การมีเพศสัมพันธ์แบบนอกห้องนอน
อืม เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันถ้ามีคนสนใจเดี๋ยวเราค่อยพูดต่อแต่ละเรื่องเนาะอืมเรื่องมีทรีซัมด้วย
อ่าใช่ใช่แต่อัน ใช่ใช่คราวนี้ก็เลยจะบอกว่าอันเนี้ย
อืม
จะไม่ได้ถือว่ามีความผิดปกติในชนิดที่เป็นโรคถ้าเกิดว่า ไม่ได้ มี ติดต่อกันยาวนานเกิน ไม่มี สามารถใช้ดำรงชีวิตประจำวันได้ตามปกติไม่มีผลต่อ
อืมอืม
หน้าที่การทำงานต่อฟังก์ชันเนาะยกอย่างเช่นว่าเออก็ยังไปทำงานได้เหมือนเดิมนะกินอยู่หลับนอนได้เหมือนเดิมนะพวกนี้จะไม่ได้ถือว่าเป็นโรคครับ
อืม
แต่นอกจากจะไม่ถือว่าเป็นโรคแล้วเรายังต้องคำนึงถึงบริบทของสังคมด้วย
อืม อืม
เพราะว่า
สังคมนี่สำคัญ
ใช่ใช่
ไม่แพ้เลยนะพี่เนาะ
สังคมก็สำคัญไม่แพ้นะครับไม่แพ้กันเหมือนกันเนาะมันก็ต้องแบบว่า ไม่ผิดไม่ขัดต่อกฎหมายอะไรเทือกเนี้ยนะครับ
กฎหมายพี่เราไม่ขาดกับศีลธรรมเนาะความเชื่อทางศาสนาของเรา
อืมอืม เออใช่ใช่
เดี๋ยวเรามาต่อวิดีโอนึงแล้วกันวิดีโอหน้าเนาะเดี๋ยวมาคุยกันต่อนะครับ
ใช่ใช่ ครับ